สวัสดีครับ ผมเสือไทยอีกคลิปนะครับ คลิปนี้มาอัปเดตนะครับ งาน ลายดอกพุตานนะครับ วัดหลังเขาจังหวัดสระบุรีนะครับ ใกล้เสร็จแล้วนะครับ อีกอึดใจหนึ่งนะครับ ลมหนาวมาแล้วนะครับ วันที่ สิบเก้า พฤศจิกาหกแปดนะครับ ลมแรงมากครับ สระบุรี อากาศดีนะครับ ผมมาบากลายกันนะครับ คลิปนี้ เราจะถ่ายให้ดูภาพรวมนะครับ บากลายเสร็จจะถ่ายภาพรวมให้ชมนะครับ สนใจสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ให้คำแนะนำฟรีครับ เป็นวิทยาทานความรู้ครับแบ่งปัน ท่านใดสนใจงานปั้น ลายไทยนะครับ หรือปูนตำนะครับ ยังมีจำหน่ายอยู่นะครับ ติดต่อได้นะครับ เหมือนเดิมครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สาม แปด สอง สอง สาม แปด เก้า นะครับ ช่างเสือนะครับ อ่า นี่ครับ งานปั้นสดนะครับ นี่คืองาน งานพิมพ์นะครับ แกะแม่พิมพ์นะครับ มีผีเสื้อนะฮะ นี่ครับ ดอกพุตานนะครับ อาจารย์ชอบดอกพุตาน จัดดอกพุตานทั้งหลัง เสร็จนี่ขึ้นหน้าบันต่อนะครับ อาจารย์ให้ ขึ้นไปปั้นหน้าบันต่อเลย ประตูหน้าต่างเสร็จแล้วนะครับ แล้วติดเสาเป็น ดอกพุตานหมดเลยนะครับ เหลือ เหลืออีกแค่นี้นะครับ ก็ขึ้นหน้าบันแล้วนะครับ ปั้นลายตีนม่านอีกนิดหน่อยนะครับ ก็ขึ้นหน้าบันเลยนะครับ สนใจติดต่อได้นะครับ ประมาณนี้ครับผม คลิปนี้ จบไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ